ไม่พลิกโผกชเบลคว้ามงกุฎ missgrandthailand สองพันยี่สิบห้า พร้อมสร้างตำนานใหม่ ไม่ต้องเดินกลับเชิญมารับรางวัลต่อ ค่ำคืนแห่งดาวเจิดจรัส เวที missgrandthailand สองพันยี่สิบห้า ได้ประกาศผลอย่างเป็นทางการแล้ว และมงกุฎอันทรงเกียรติได้ประดับบนศีรษะของกชเบล สรัญรัตน์เผือกพิพัฒน์ มิสแกรนด์ภูเก็ต ผู้ที่เปล่งประกายความงามและความสามารถจนยากจะละสายตา และในค่ำคืนนี้กชเบลยังได้สร้างตำนานบทใหม่ให้กับวงการนางงาม โดยการกวาดรางวัลพิเศษไปครองอย่างต่อเนื่อง จนชนิดที่ว่ายังเดินกลับไปไม่ถึงที่ ก็ต้องหันหลังกลับมารับรางวัลพิเศษต่อไป ก็ขอแสดงความยินดีกับกชเบลและรวมถึงผู้ได้รับรางวัลทุกคนนะคะ